จะแตะขอบสระหนูก็จะลอยครูจะส่งลงไปหนึ่งสอง หนึ่งสองฮึบก้ม อ่า หนึ่งสองฮึบก้มก้ม มั่นใจสิลูกกลับมาใหม่ มั่นใจไม่จม รู้ไหมถ้าหนูก้มไว้มันก็จะลอยแล้วมันจะไปถึง นะถ้าหนูลุกขึ้นยืนก่อนหนูจะไม่รู้หรอกว่ามันถึงหรือยังใช่ไหมมันจะลอยหรือมันจะจมใช่ไหมเมื่อกี้หนูมามันจมไหมล่ะ เออกลับไปก็ไม่จมเหมือนกันจงมั่นใจตัวเองลูกปากเชื่อมั่นในตัวเองนะหนึ่งสองฮึบก้มเลย หนึ่งสองฮึบก้ม หนึ่งสองฮึบก้ม ก้มแล้วเอ็น เฮ้ยเด้อ เดี๋ยวหนูทำได้ครับแตงเมเอาไปใหม่นะหนึ่งสองฮึบก้ม ก้ม กลับไปอยู่ฝั่งโน้นแตงเม อ่าหนึ่งสองฮึบก้ม อ่าเห็นไหม ขาที่เรามาจมปะ เออขากลับก็ไม่จมเหมือนกันระยะทางเท่ากัน อ่าขาลงขาครูไว้หนึ่งสองฮึบก้มฮึบ หนูไม่ยันขาครูไปดิหนูต้องยันขาครูแล้วขึ้นไป หนึ่งสองฮึบก้มทิศ เอามาเข้าไปอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองฮึบก้มทิศ โอเค เก่งมากครับวันนั้นครูเห็นหนูเรียนที่สระลึกใช่ไหม อ่าหนูกลัวไหมเวลาเรียนสระลึกกลัวไหม
ก็เริ่มกลัวหน่อย
ก็เริ่มกลัวใช่ไหมทำไมหนูถึงกลัวสระลึก
เพราะ
หนูคิดอะไรเวลาที่หนูไปเรียนสระลึก
เพราะหนู เวลาหนูมองสระลึกหนูชอบ นึกถึงตอน อนุบาลที่หนูเจอ
อ๋อ
กรรมการนะคะ
อ๋อตอนนั้นเนี่ยหนูยังไม่เรียนหนูยังไม่ได้เรียนหายใจเนาะ
ค่ะ
หนูก็เลยสำลักน้ำแต่ตอนนี้หนูเรียนหายใจแล้วเนาะ
ค่ะ
หนูหายใจเป็นแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออหนูก็ไม่สำลักน้ำแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามดูกันนะ ว่า เวลาที่เราทำเราจะเริ่มจากการดำน้ำก่อนลงไปเนาะ เดี๋ยวครูไปอยู่ฝั่งนี้ ปึ๊บ อ่าเราตามครูมาฝั่งนี้ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า